สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำนายฝัน ฝันว่าฆ่าคนตายคำทำนายฝันเลขเด่นนำโชค เอ่อผมจะบอกว่าหญิงชายใดเนี่ยฝันว่าได้ฆ่าคนตาย คำทำนายฝัน ก็จะทำนายได้ดังนี้ ผมจะบอกว่า อืมฝันว่าฆ่าคนตายเนี่ยสิ่งร้ายๆที่เราทำมาหรือเคยปิดบังอยู่เนี่ย เอ่อมันอาจจะส่งผลในไม่ช้าให้ระวังคิดให้รอบคอบพิจารณาให้รอบคอบหน่อยว่าเราจะทำอะไร หรืออะไรต่างๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เวลาจะลงทุนทำอะไรเนี่ยผมก็จะใช้คำเดิมว่าคิดให้รอบคอบหน่อยเพราะดวงชะตารวมถึงสภาวะจิต สภาวะจิตคืออะไรสภาวะจิตก็คือความคิดความอ่านแล้วก็จิตใจ mindset ของคุณหรืออะไรต่างๆที่อยู่ใน ความคิดหรือความอ่าน mind map แผนที่ในหัวของคุณเนี่ย ในช่วงนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะถ้าคุณฝันว่าฆ่าคนตายคุณก็รู้อยู่แล้วว่าการฆ่าคนตายมันคืออะไรมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณฝันถึงแบบนี้นะถ้าฝันอย่างอื่นเนี่ยที่ในทางร้ายๆบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ดีได้แต่ฝันลักษณะนี้มันไม่ดีเท่าไหร่เลย เพราะฉะนั้นถามว่าผมจะบอกวิธีแก้ด้วยเพราะฉะนั้นฝันแบบนี้ไม่โอเคครับเพราะฉะนั้นทำอะไรระวังหน่อยทำอะไรพิจารณาดูดีๆมันเสี่ยงต่ออะไรหรืออะไรต่างๆนี้พิจารณาให้แยบคาย ผมจะบอกว่าช่วงนี้ทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง และเวลาทำบุญผมจะบอกว่าอุทิศบุญ เวลาทำบุญนะมีทางเดียวในการที่จะแก้ไข ไอสถานการณ์ที่คุณฝันแบบนี้ได้คือทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง เวลาทำบุญเนี่ยผมแนะนำนะอุทิศให้กับเทวดาประจำตัวเพราะสิ่งเนี้ยเทวดาประจำตัวไม่ว่าอาจจะว่าไปทำบุญถวายสังฆทานพระอ่าไปถวายพระไตรจีวรไป ไปไปไปปลาอะไรก็แล้วแต่ หรือบางทีก็อาจจะไปทำบุญให้เด็กดอยทำบุญให้เด็กยากไร้หรือว่าบางที ถวายพระสงฆ์อาพาธ ที่ป่วยหรืออะไรอย่างนี้ก็ พอคุณทำไปอ่ะ ก็อุทิศให้กับเทวดาเพราะบุญตรงนี้มันจะไปเก็บไว้อยู่ที่ใดที่หนึ่งหรืออะไรแล้วแต่หรือคุณยังไงก็แล้วแต่นะแต่ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของการที่เทวดามีอยู่ล้อมรอบตัวหรือเทวดาที่อยู่บนสวงสวรรค์ มันจะมีเทวดาอยู่องค์ องค์เขาเรียกว่าและเทวดาเนี้ยไม่ได้มีแค่องค์เดียวด้วยเทวดาที่ รักษาตัวคุณหรือว่าเทวดาประจำตัวของคุณน่ะเทวดาประจำตัวนี่มีอยู่ผลัดเปลี่ยน ผลัดเปลี่ยนอยู่ทุก เขาเรียกว่าหมายถึงว่าจะมีผลัดเปลี่ยนที่มาคุ้มครองตัวคุณอ่ะผลัดเปลี่ยนอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นเทวดาองค์เนี้ยคุณต้องให้ความสำคัญมากกว่าเทวดาไม่ว่าจะเป็นเทวดาองค์อื่นอะไรที่มีชื่อเสียงหลายๆองค์อ่ะแต่คุณต้องให้เทวดาองค์เนี้ยสำคัญที่สุด คือเทวดาประจำตัวคุณ คุณต้องอุทิศให้เทวดาเหล่านี้บ่อยๆ คือหมายถึงว่าต้องให้เทวดาองค์นี้ แล้วอย่างหนึ่งคือ ถ้าเวลาคุณฝันลักษณะนี้คุณให้เทวดาแบบนี้บ่อยๆ เทวดาองค์นี้คุณต้องให้เป็นพิเศษเลย ทำบุญบ่อยๆ แล้วอุทิศให้เทวดาองค์นี้ จะเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อผมก็ได้นะ แต่ว่าเวลาคุณอุทิศให้เทวดาองค์นี้เสร็จ พอให้ก่อนปุ๊บทำไง อาจจะให้พ่อแม่ทีหลัง อันนี้แนะนำนะให้ทีหลัง ต้องให้เทวดาองค์นี้ก่อน แต่ว่าให้พ่อแม่ให้ครูบาอาจารย์ให้อะไรอย่างอื่นก็ได้ ให้กับได้อย่างต่อไปคือให้เจ้ากรรมนายเวร ให้เจ้ากรรมนายเวรทีหลังสุด เพราะถ้าเกิดคุณให้เจ้ากรรมนายเวรก่อน เขามาเอาบุญคุณ คนแรกเขาจะมีพลัง พอเขามีพลังเสร็จ ถ้าสมมติเทวดาอ่อนแรงลง นั่นแหละเขาจะมายำคุณ อันนี้คง เพราะฉะนั้นถ้าเจ้ากรรมนายเวรคุณให้ทีหลัง อาจจะบอกไปเลยว่าให้เจ้ากรรมนายเวรของอะไร เช่นที่มารบกวนตัวคุณที่มาอะไรคุณ คุณให้ไปเลย ทีหลัง แต่ถามว่าต้องครบสูตรนะ ที่ผมให้ไปเนี่ย อืม พอคุณทำเสร็จ ทำไปบ่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าชีวิตคุณจะดีขึ้น คุณจะสบายใจขึ้น แค่นี้ ต่อไปถ้าหากว่ามีวิธีหนึ่งคือ แนะนำสวดคาถายันทุนนิมิตตัง ถ้าเกิดคุณฝันปุ๊บ คุณจำฝันได้ว่า คุณฝันว่าฆ่าคนตาย ใจคุณไม่สบาย หรือคุณคิดมาก ให้แนะนำว่าตอนตื่นมาสวดคาถายันทุนนิมิตตัง คือคาถาอะไร ถามว่าอธิบายไม่จบวันนี้ ให้คุณเปิด Google ดูว่าคาถายันทุนนิมิตตังคืออะไร เป็นคาถาแก้ฝันร้าย หรือไม่ก็ไปล้างหน้าล้างตาแล้วไปสวดคาถานี้ก็ได้ หรือล้างหน้าล้างตาแก้ฝันกับในห้องน้ำ แค่นี้นะครับผม ก็แต่ผมจะบอกว่าคาถายันทุนนิมิตตังเนี่ย เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากในการแก้ฝันร้ายนะครับผม ก็ประมาณนี้วิธีแก้ แต่บอกว่าฝันฆ่าคนตายนี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่ผมพูดไปแล้ว อย่างที่ได้ดังกล่าวมา ต่อไปเลขเด่นนำโชค ผมจะบอกว่าถ้าฝันลักษณะดังนี้เนี่ย ไม่ควรเสี่ยงโชค ผมจึงบอกว่างดเสี่ยงโชคหน่อยหนึ่งนะครับผม เพราะทำอะไรคุณก็อาจจะต้องใช้จิตพิจารณาให้รอบคอบ อาจจะผิดนู่นผิดนี่ คิดนู่นผิดคิดนี่ผิด จบไปแล้วสำหรับฝันว่าฆ่าคนตายคำนายฝันเลขเด่นนำโชค เอ่อผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ก็ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็อ่าไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube กับ Line oa ก็ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line oa ด้วยเพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆของวัตถุมงคลใหม่ๆ หรือว่าสั่งซื้อวัตถุมงคลอะไรที่ผมมีจำหน่ายในอ่า Line oa ของผมก็ได้ หรือจะ ไลน์ทาระสองหกก็ได้ไม้พยางยิ้วดำเพชรหน้าทางอะไรก็แล้วแต่นะครับผมผมก็มีของวัตถุมงคลหลายอย่าง แล้วก็ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีสองทาระสองหกที่ผมบอกกับ Line oa ช่องทางหลักเป็นไทยทาระสองหกช่องทางรองเป็น Line oa นะครับผม ก็ตอนนี้ยังรับช่องทางหลักไลน์ธารัชสองหกอยู่ แต่ว่าสักวันหนึ่งไลน์ธารัชสองหกมันต้องเต็มอ่ะ ก็เลยอาจจะต้องทำไลน์ไลน์ โอ เอ ไว้สำรอง ก็ ยังไงตอนนี้ไปกดกันไว้ได้ก่อนไลน์ธารัชสองไลน์ โอ เอ นะครับผม จะมีลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างกับไลน์ธารัชสองหก ตอนนี้ก็ติดต่อทักไลน์ธารัชสองหกเข้ามาได้ทุกเมื่อ นะครับผม มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานก็ดู วี พี ที่สำนักงานนะครับผม ก็ลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบที่สำนักงานก็ติดต่อทักไลน์ทักสอบถามเข้ามาได้ว่ารายละเอียดที่อยู่หรือว่า location ก็ วี พี กับแบบธรรมดา ธรรมดาเป็นไงดูแบบสองหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แบบลายมือพี่ซีนะครับผม ถ้า วี พี ก็แบบอย่างที่บอกไปแล้ว ก็ใครมาคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็แนะนำกดกระดิ่งนะครับผม วันนี้ลาเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ